พบกับเราทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ครับทนายความในทีมดร.กิตติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธนะครับวันนี้นะครับผม จากการที่มี Facebook เข้ามาถามถึงส่วนควบของทรัพย์หรือว่าส่วนควบของที่ดินอะไรต่างๆนะครับผมวันนี้ผมจะมาให้ความรู้นะครับผมตามมาตรา 144 นะครับผมส่วนควบของทรัพย์หมายความว่านะครับส่วนซึ่งโดยสภาพแห่งทรัพย์หรือโดยจารีตประเพณีแห่งท้องถิ่นนะครับผม เป็นสาระสำคัญของความเป็นอยู่ของทรัพย์นั้นนะครับผมไม่อาจแยกออกจากกันได้นอกจากจะทำลายทำให้บุบสลายหรือทำให้ทรัพย์นั้นเปลี่ยนแปลงรูป ทรงหรือสภาพไปนะครับผม วรรคสองครับเจ้าของทรัพย์นะครับย่อมมีกรรมสิทธิ์ในส่วนควบของทรัพย์นั้นนะครับผม เช่นนะครับผมจะให้ความรู้นะครับเช่นบ้านนะครับผมบ้านเป็นส่วนควบของที่ดินนะครับผม บ้านเป็นส่วนควบของที่ดิน แล้วก็โรงเรือนนะครับผมโรงเรือนที่มีการ ติดหนาถาวรกับที่ดินถือว่าเป็นส่วนควบนะครับถ้าเพียงชั่วคราวไม่ถือว่าเป็นส่วนควบนะครับผมต้นไม้ เป็นส่วนควบของที่ดินนะครับผมเป็นที่ไม้นั้น ขึ้นอยู่เป็นต้องเป็นไม้ที่ไม้ยืนต้นนะครับผมสิ่งเหล่านี้เป็นส่วนควบครับ แต่ บางอย่างก็ไม่เป็นส่วนควบถ้าเป็นการขึ้นแบบชั่วคราวนะครับผม ถามว่าอย่างเช่นที่นั่งรถที่นั่งในรถยนต์นะครับผมถือว่าเป็นส่วนควบของรถยนต์นะครับผมอุปกรณ์ แม้แต่ตัวอาคารนะครับผม บางครั้งสระน้ำที่อยู่ในตัวอาคารก็ถือว่าเป็นส่วนควบของตัวอาคารนะครับผมแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในคำพิพากษาของศาลฎีกาดังต่อไปนี้นะครับผม ซึ่งเป็นปัญหากันอยู่ครับผมจะนำฎีกามาบอกนะครับผมตามมาตราขออภัยครับตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 935/2562 ครับซึ่งเป็นฎีกาเกิดขึ้นนะครับผม ซึ่งเป็นปัญหากันเกิดขึ้นนะครับผม ลูกห้องนะครับผม ที่จอดรถ คอนโดนะครับไม่เป็นส่วนควบครับที่ศาลฎีกาท่านบอกที่จอดรถ ได้มีสิ่งที่กฎหมายบังคับให้ต้องเป็นคู่กับห้องชุดทุกห้องไปไม่นะครับผมก็คือไม่เป็นนะครับผมโดยลักษณะของห้องชุด ที่ซื้อขายกันด้วยทั่วไป อาจจะมีที่จอดรถรวมอยู่หรือไม่ก็ได้ อาจ จะซื้อที่จอดรถเพิ่มสำหรับอาคารห้องชุดดังนั้นการที่จอดรถตามสภาพแห่งทรัพย์หรือโดยจารีตประเพณีแห่งท้องถิ่นนะครับซึ่งไม่เป็นสาระสำคัญของความเป็นอยู่ห้องชุดจึงสามารถแยกออกจากกันได้ ทางที่จอดรถจึงเป็นเพียง ส่วนทรัพย์ของบุคคลหรือเจ้าของห้องชุดมิใช่ส่วนควบนะครับผม เพราะเหตุนี้นะครับผม ที่จอดรถนะครับไม่ใช่ส่วนควบ เมื่อไม่ใช่ส่วนควบนะครับผม เจ้าของห้องไม่มีสิทธิที่จะไปบอกว่าจะ ย้ายที่จอดรถ ไปติดกับห้องชุดนะครับผม การ คือการซื้อที่จอดรถของคอนโดหรือคอนโดมิเนียมต่างๆครับผม เป็นการซื้อ ในส่วนในของที่ดินในที่จอดรถเฉพาะสิทธิในการใช้จอดรถเท่านั้นนะครับผมจึงไม่สามารถที่เป็นส่วนควบของห้องได้นะครับผมพอเห็นนี้นะครับผมส่วนควบของทรัพย์ท่านต้องทราบว่าส่วนควบของทรัพย์นั้นเป็นสาระสำคัญความเป็นอยู่ของทรัพย์นั้นหรือเปล่า เมื่อเป็นสาระของความเป็นอยู่ของทรัพย์นั้นหรือจารีตประเพณีให้ติดของตัวทรัพย์นั้นก็ไม่สามารถทำให้แยกออกจากกันได้ต้องทำให้บุบสลายเท่านั้นนะครับผม พอเหตุนี้นะครับผมจึงให้ความรู้เกี่ยวกับส่วนควบครับผม จำไว้เลยนะครับบ้านที่มี หนาแน่นนะครับผมที่เราอยู่เป็นส่วนควบแน่นอนครับต้นไม้ ยืนต้นเป็นส่วนควบครับโรงเรือนแม้ว่า ถ้าเป็นโรงเรือนเป็นปูนเป็นอะไรถือว่าเป็นส่วนควบ โรงเลี้ยงม้านะครับผมในไร่ ติดถาวรถือว่าเป็นส่วนควบครับผม พอ จากที่ส่วนควบให้ความรู้กันไปนั้นนะครับผม ท่านสามารถนำความรู้นั้นไปใช้ในเวลาซื้อขายทรัพย์สินท่านจะเห็นว่าสิ่งไหนคือส่วนควบเวลาท่านไปซื้อขายที่ดินแล้วมีที่ดินติดมีโรงเรือนหนาแน่นติดมานะครับผม แต่เกิดแล้วเขาบอกว่าขอรื้อโรงเรือนอันนี้ทิ้งเพราะขายเฉพาะที่ดินนะครับผมท่านบอกเลยบอกว่าโรงเรือนที่ติดหนาแน่นหรือบ้านที่ติดหนาแน่นอยู่ เป็นส่วนควบครับผม ไม่สามารถที่จะสามารถทำลายได้เพราะจะทำให้ราคาทรัพย์สินลดลงครับผม เพราะเหตุนี้ครับผมจึงให้ความรู้ท่านมาเพียงเท่านี้ครับ ผมทนายความดวงรัตน์ทนายความในทีมดร.กิติศักดิ์ทนายวิถีพุทธขอกล่าวกับท่านว่านะครับหากท่านไม่รับความเป็นธรรมนะครับแล้วยากจนทางสภาทนายความของพวกเรายินดีช่วยเหลือท่านฟรีครับ ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์นะครับขอบคุณที่บอกต่อนะครับผม และที่สำคัญนะครับ ขอขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทนายดวงรัตน์ ทนายในทีมดร.กิติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธสวัสดีครับ